โอเค ฟึบ เขาต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ผมอีกเช่นเคยครับ MRB Channel นะครับ ส่วนวันนี้อยู่กับเกม Tom and Jerry CE นะครับ เราเกมไว้นะทีนี้กดเข้าสู่เกม เป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะ ทีนี้ เราก็ทำการ มาลองเล่นให้ดูกันก่อนนะ เนี่ยมีโหมดจะดับครับกับ คลาสสิกถ้าผมเล่นนะ จัดระดับผมแรงไม่ค่อยสูงแรงไม่ค่อยสูงเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะฉะนั้น ผมจะเป็นโหมดคลาสสิกนะผมเลเวล27ไปที่โหมดคลาสสิกนะผมเล่นคลาสสิก
โอ้โหลงเลยลงลาก
เล่นเป็นแมวแล้วกัน
ลากที่หายเลยแล้วเนี่ย
เนื่องจากก่อนหน้านะคุณเอเคได้ เอกับจุด กดชีต โอ้โหเนื่องจากคุณเอเคพฤติกรรมเอเค จึงจำกัดเข้าก่อนสิ้นสุดถอยหลังหมด ชีตคลาสสิกอ้าว อ๋อ จำได้ละ เผื่อไปกดออก เดี๋ยวรอก่อนนะพอดีผมเผลอไปกดออก ปึ๊บ ผมกดได้แล้วนะ เดี๋ยวผมออกก่อนเดี๋ยว เป็นไรวะเนี่ย ได้ละ รอ โอเคตอนนี้เจอห้องแล้วนะครับตอนนี้ผมเป็นเล่นเป็นแมวนะหนึ่งเกม เกมแรกผมจะเล่นเป็นแมวผมเล่นโหมดคลาสสิกเพราะว่า โหมดเขาเรียกอะไรนะ โหมดอันหนึ่งมันไม่ค่อยแบบโหดนะครับ มันไม่แบบผมเล่นแรงมันไม่ค่อยโหดอะ เพราะว่า มันไม่ค่อยเจอคนโหดนะ ต้องนี่เลย ทอมนะ เอาแบบ ทอมนะเนี่ยเห็นนะ skin แบบเนี่ยเท่เลยปะ ไม่เขาจักสันใช่เปล่าวะไม่แน่ใจ โอเค มาเล่นเป็น skin ไอ้นี่นะ ก็ถามว่า ของผมเป็นถาวรไหมคำตอบคือไม่ครับ เช่า เฮ้ยผมอุตส่าห์แบบ เช่า skin มาเลยเนี่ยยังมี skin ที่เหนือกว่าผมอีกว่ะ ฮะ เป็นโหมดปราสาทหิมะนะ โอเค ต้อง เอ้า เจอ bot หรือเปล่าเนี่ย ทำไม skin ผมเท่สุดเนี่ยเจอ bot หรือเปล่าวะ เจอ bot หรือเปล่า เนี่ย
Welcome to Tom and Jerry Chess.
เจอ bot ไม่เท่นะ บอกไปก่อนถ้าเจอ bot ไม่เท่นะ ผมเนี่ยไม่เท่ ถ้าเจอ bot
A robot mouse is on site.
มันไม่หนุกนะฮะ ถ้าเจอ bot มันจะไม่หนุก ชึบอ้าว
Come chase me if you dare.
เดินเล่นไป ชิวๆ วะชิวๆวะ
Come chase me if you dare.
ชิวๆวะ ชิวก่อนชิวๆแล้วก็แบบชิวๆชิวๆชิวๆโอ้ย เอ้า แย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าผมเริ่มแย่แล้ว มันตบใครไม่ได้เลยไปก่อน ขออีกทีเลยละกัน ปุ๊บมานี่ไปไหนจ๊ะ ไปไหนกันจ๊ะ ปึ๊บ เฮ้ยอย่านะเว้ย แป๊ะอุ้ยเกือบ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 ไม่ไปไหนไปไหนอันนี้น่าจะโดนแหละ เขาน่าจะโดนแหละปุ๊บมานี่ไปไหนตายสวย เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนนึงมันหนีไปข้างบนแล้วอ่ะ ปาเข้าไป
A mouse is on site.
ไปทันแล้วมั้งโดนปะไม่โดน เสียงเพิ่งแตก อ้าวมีคนโดนกับหนักหนูแล้ว ไปตรงนี้เลย เพราะว่าจะไล่จับแล้วมา อธิบายเก็บกฎเกมนี้ง่ายๆ เบงก่อนมีโดดมีโดด มานี่ บอทได้บอกเนี่ย อาจจะบอทนะ กฎเกมนี้ก็ไปหาดูกันเองเด้อเพราะผมขี้เกียจซ่อน ผมว่าคนหลายคนน่าจะรู้จักอยู่เกมเนี้ย ปึ๊บ มาลงมาสิ น่าจะเคยแบบรู้จักผ่านหูผ่านตามาบ้างนะเกมนี้อาจจะทำนองนั้นเฮ้ยโดดไม่ขึ้นอะไรกันสักทีเนี่ยอ้าว เอาไปไหนอ่ะ
A mouse has been rescued.
เอ้า ปิงปิงปิง ปิงเสยปิงเสยมานี่ นี่นะ ปิงเสย ปิงเฉยอะไร ผมว่าไม่ทันละบ้างเนี่ยไม่ทันละ มั้งเนี่ย
A mouse has been rescued.
อ้าวแล้วยืนเนี่ยอย่างนี้ยืนอย่างนี้อ้าวยืนอย่างนี้อ้าว ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้มานี่เลย เจอรี่ราชาละอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าไม่รอดละเจอรี่ราชาตรงนี้ ไม่รอดแหละ
A mouse has been eliminated.
นี่ไง ป๊อปป๊อป ปึ๊บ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  ประตูนี่เกะกะจริงๆ ไปไหน เอาลมอีกลม ไม่แม่นเลยอะ ไปแยะไปดิ ลงบันไดปะ นี่ค่อยๆลงบันไดนะ อันนี้คือเทคนิคนะ เวลาเราแบบ โอ้ยโดน เราแบบต้องมีกล่องมวยกันสักหน่อยนะฮะ นี่วางไว้ประมาณนี้เลยกล่องมวย หลังจากนั้นก็ไปไหนอ่ะ ไปโดนอะไรมาพ่อหนุ่ม ไปบัตรนู่นดีไหม แต่ผมถ้าเป็นผมผมจะไม่นี่นะแต่มันมีบัตรนู่นอยู่อะไอตัวนึงก็หายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวหลุด ใช่ไหมไม่เป็นไร ถ้าไอตัวนึงหลุดไม่เป็นไรอะถ้าตัวนั้นหลุด ผมไม่ได้ซีเรียส ไม่ซีเรียสแล้วผมไม่ซีเรียส ชิวๆชิวๆ เตะสไปซ์ไม่งสื่อเลยนะ
A mouse has been rescued.
นั่นไง มันไอ้นี่จริงด้วย ไหน ไหนจ๊ะ ไปไหนกันจ๊ะ โอ้ยไปชกอีกแยกชกอีกอันนี้มา
Use your items, everyone. A mouse has been eliminated.
ไปแล้ว
A mouse has been rescued.
เดี๋ยว มันไปชุบตัวนึงไงไปชุบแล้วโอเค ผมปล่อยมันไปผมปล่อยไปชุบนะ เอ้าโหป่าโอ้ยสไปอะ ชนะมันใหญ่ละมองไม่เห็นแล้วไงมองเห็นแล้วไง ไม่ได้เกรงกลัว ไม่แต่อย่างเดียวดีอย่างตึงไม่ใช่ละ แปะปัดแปะ
A mouse has been rescued.
ไปไหนอะไหนล่ะ ไปไหนกันแล้วพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มไปไหนกันล่ะ ชิวจังเลยเว้ยอ่ะ
A mouse has been eliminated.
ชนะละ ให้แมวชนะไปแล้วเล่นเป็นชอบ โอเค แน่นอนอยู่แล้วผมนี่ไป เจอเกมหนูกันบ้างโอเคตอนนี้ผมกลับกดไปกดหนูไปนะ โอเคไปเล่นหนูกันบ้างโอเคกดไป ตัดภาพไปเจอห้องเหมือนเดิมครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้หาห้องมานานมานะตอนนี้ยังไม่เจอ ประมาณ2 นาทีได้นะเนี่ย เจอแล้วเนี่ย ตอนนี้เจอคนเล่นนี่นะเป็นหนูนะ นี้เราก็เล่นหนูนะ ตอนนี้ผมจะเล่นหนูนะ เล่นมันหนูตัวอะไรดี นี่ไง jerry ก็โดนเอาไปแล้วซะด้วย จังมือแบบ สวยดีว่า ดูก่อนนะ นี่ตัวอะไร จะมีบัตรเอาไว้แถว โอ้ไม่มีอ่ะยืนไม่มียืน คือไม่มีการ์ดเลยอะ เล่นตัวง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน มีบัตรอยู่บัตรอะไรก็ได้ใส่ๆเถอะ โอเคเป็นเจอรี่โจรสลัดนะ โจรสลัดผักเอ้ยไม่ใช่ มันก็คล้ายๆเกมที่แล้วนะก็คือ คล้ายๆเกมที่แล้ว เพราะว่า ผมกลายมาเป็นฝั่งหนูแล้วฝั่งนู้นกลายมาเป็นแมว tom เหมือนกันนะ เหมือนเกมที่ผมเล่นเกมที่แล้วก็ใช้แมวเป็นแมว tom เหมือนกันนะ ชอบ แล้วก็ชอบใช้เป็น เจอรี่ โจรสลัดนะ โอ้โหทรงนี้เจอหนูหรือเจอเอ้ยใช่ดิทรงนี้เจอบอทหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่มั้งหรือใช่วะเนี่ยไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะ บอทหรือเปล่าวะ บอทมาไม่เท่นะเนี่ยคลิปนี้
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ฟ้าบ ผมเป็นชื่ออังกฤษทางนั้นเลย
The cat is on track.
บอทปะเนี่ย เก็บไว้มาก่อน ปั๊บ ลงมาตรงนี้ ลงมาห้องตรงนี้นะ เก็บใส่ลงมาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้โอเค เข้าใจละ งั้นเราจะไปเก็บ EXP ก่อนนะฮะขั้นแรกเราก็ต้องไปเก็บ EXP โอ้ my god ตกนะโอ้ ปุ๊บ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 นี่เดินได้แบบเดินเวลาเดินบันไดเอ้ยไม่ใช่ละคนละเรื่องละ เออเออเออเกือบร่วงเกือบตกอ่ะ ปั๊บปั๊บเดินขึ้นแบบ EXP มาแล้วมาแล้วลูช้าไม่ใช่ละ โอ้อันนี้ดีกว่า มันมีทางล่องหนนะอ้าวผมมี EXP คนเดียว อะไรวะเนี่ยหนูช่วยกันหาหน่อยครับ หนูหนูนาหนาจาจาเจ๊เจ้วแป้วแป้วเปรี้ยวเปรี้ยว ไม่ใช่ละ
Move out and grab the cheese.
ได้แค่ EP อันเดียวนะแล้วแบบ ก็ต้องเอาระเบิดมาก่อนนะ ระเบิดเวลา มาแล้วจ้าระเบิด ไม่ใช่ระเบิดเวลาละอ่ะมาดูก่อนนะฮะ skill ความพิเศษของเจอรี่โจรสลัดตัวนี้ก็คือ ที่ผมสนใจที่ผมชอบนะ ก็คือตัว skill ของ ระเบิดนะฮะ มันจะเอามาแบบ ระเบิดจรวดได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตโดดขึ้นก่อน โอ้ยตกอีกแล้วมันโดนอะไรดันวะเนี่ย เนี่ยนะแบบนี้ปุ๊บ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  ผมก็ไปนะ ผมไประเบิดไปแล้วผมก็กินนมก่อน เพื่อให้มันวิ่งเร็วขึ้นทีนี้ตู้มเลยเห็นไหม อันนี้มันพังแล้ว งั้นทีนี้ผมก็เอานี่มา แล้วลงล่างกันนะ โอเค ปึ๊บ ใส่แล้วใส่
A wedge of cheese has been pushed through.
ใส่นี่ไป เกือบแล้วเกือบเลยละ ใส่นี่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วแบบ พอเราได้อย่างนี้มานะ แบบได้ของดีๆมาแล้วอ่ะ ปึ๊บ เอ้าเปิดป้า เออช่างมันเถอะ
A mouse has been caught.
ผมไม่ค่อยเสียดายสักเท่าไหร่ไป คือตอนนี้เราต้องแบบเราไปเจอรี่โจรสลัดนะ เราก็ต้องดันชีส แหละ
A mouse has been tied to
คือเราเล่นไปหน่อยเราก็ต้องดันชีสแหละ แต่แบบผมแบบ ไม่ค่อยได้ช่วยทีมพวกไม่ค่อยเก่งพวกเรื่องดันชีสซะหน่อยจะด้วยสิอ่ะ
Come here, you rat.
เอ้ยใครโดนจับวะซ่าน
A mouse has been rescued.
เดี๋ยวไปพังจรวดเล่นสักหน่อย นี่เหรียญนะเอ้า เรามีการล่องหนก่อนละกันวาร์ปล่องหนไม่เจอใช่ไหมแอบไปไม่เจอ ไปไหน tom ไปไหนครับ tom โอเคเดี๋ยวผมไประเบิดก่อนนะ ไหนที่ให้ผมระเบิดอยู่ไหนเนาะกด skill ผิดจะหมดแล้ว ก็คือ skill ของ เขาเรียกว่า ต้องหนนะ จะหมดละ หมดแล้วหมดละ อันนี้มันปีนได้ไหมเนี่ยมันปีนไม่ได้นะ ถ้าที่ผมดูมันปีนไม่ได้ โอเค ก็ปาไปอุ้ย เดี๋ยวสไปเอ้าปาระเบิดไปก่อน นี่เลย ระเบิดตรงนี้แหละ แต่ผมไปช่วยเขาดันชีสก่อนชีสไม่ให้ดันนักสืบไปไปไปนักสืบ นี่แหละเราก็ต้องแบบสายซับอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นแบบเล่นแบบ พวกเจอรี่โจรสลัด ไม่ได้สายบูนะสายซับ ปุ๊บ ช่วยกันดันก่อน
A wedge of cheese has been pushed through.
ดันเสร็จ ปาไป ไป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  ปาเล่นทำไมก็ไม่รู้นะ ปาไปเฉย ถ้าหากว่าปืนผมใช้นะจริงๆปืนใช้นะ พวกปืนเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้ เอาไปไล่ยิง tom ได้นะนี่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 อย่างนี้เลย เอามาระเบิดก่อน แล้วก็ตู้มครับ 3 2 1อ่ะเราดูเราดู
A wedge of cheese has been pushed through.
ตู้มเรียบร้อยระเบิดตู้มอ่ะ ว่าจะลงมาช่วยเขาไม่ต้องช่วยแล้วมั้งเนี่ย เอา skill ติดตัวสักขั้นหนึ่งนะtom มาแล้ว tom มาแล้วขอทดลองปืนหน่อย ปืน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 มาแล้วปืนยิงยิง go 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 โอ้โหตกเลยตายเลยเอาดีๆ ก็จะเล่นปืนนะ เขาไม่น่าถึง bot หรือเปล่าวะ bot ปกติ bot หรือเปล่าวะ bot หรือเปล่าวะ อาจจะ bot นะผมว่าน่าจะ bot แหละ เจอ bot เฉยช่างมันเถอะ ปกติจะไม่เจอ bot นะ หรือเพราะว่าผมไม่ได้คะแนนเสียตอนนั้นน่ะเลยเจอบอท อาจจะเป็นไปได้นะผมว่าบอทนะพวกเนี้ย ดูทรงนั้นน่าจะบอท ชึบ นี่ EP นี้เจ๊งเลย เจ๊งกระบงนะ เจอบอทไม่เท่เลยเรา โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ เด้งอย่างนี้เลยเร็วที่เธอสีเด้งไม่ใช่ละคนละเรื่องละไปแล้วโว้ยระเบิดกันก่อน โอ้โอ้
A mouse has been caught.
โอ้เขาจะยังไงก็ต้องซ่อมมันจะถ่วงเวลาให้นิดหนึ่งนะฮะ
A mouse has been tied to a rocket.
เอาไว้นี่ซ่อมละไปก่อน มาทำไมทำยืนนิ่งอ่ะทำไมทำยืนนิ่งทำไม tom ยืนนิ่งแปะอุ้ยโดนนกอีแตนโดนนกอีแตน
A mouse has been rescued. Oh,
โอ้โหโดนนกอีแตนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไม่ไหวแล้วปุ๊บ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 ไปแล้วอู้โดนตีผมโดนตี รออยู่รออยู่ รออยู่รออยู่ ฮิว ก็สายฮิวไม่ใช่ละคนละเรื่องละ อันนี้มัน Tom and Jerry แล้วไม่ใช่ผู้กล้าสายฮิวแล้ว เนี่ยผมระเบิดตรงนี้ตรงนี้มันก็ระเบิดได้เหมือนกันนะ อาชีพแล้วแบบโดดอะเดะเอาเดะจะดันชีสอะเอาเดะจะดันชีสคุณจะยังไงอะ จะดันชีสอะ คุณมีปัญหาไหมครับคุณ tom tom แปะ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  เหรียญบาท5 สตางค์โป่งไปใช่ละ แปะแปะ แปะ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 เปิดไปก่อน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  โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ก็ต้องขับเรือไม่ใช่ละคนละเรื่องละขับเรือไปทางไหนเนี่ยลูฟี่วันพีซไม่ใช่ นี่นะเดี๋ยวรอ tom มันมาใกล้ๆก่อน มาดีมาดี tom เฮ้ยระเบิดตู้มนะทีมตู้มเลยนะน่ะ ว่าจะล่อ tom มันมา tom มันไม่ยอมมา
A wedgie cheese has been pushed through the portal.
เรื่องแล้วเนี่ยคนหรือเปล่าวะน่าจะคนเลยถ้ารู้เรื่องอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเนี่ย โอ้ยพยายามเปิดรหัสอยู่เดี๋ยวกำลังเปิดรหัสคีย์เลยโอ้โหเอามาน้ำยาน้ำยาโอ้อย่าโดบอย่าโดบอย่าโดบเอาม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 า อย่าโดบ tom คุณไปไกลๆกันคุณอย่าโดบ โดบมาดิโดบยาละ ดายาสุ่มนะอ่ะคุณ tom tom คุณไปไหนครับ tom tom คุณไปไหนครับ คุณมานี่ครับมาดี tom tom ไปไหนอะ tom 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 โอ้ลงมาชั้นล่างเอ้ยอันนี้ ดีเลยนะใช้ skill ไร้เทียมทาน เยอะ โอ้แต่ไร้เทียมทานผมหมดก่อนชัวร์เลย ใช่ใช่น่าจะหมดก่อนอาจจะได้ฟาดสักทีหนึ่งอะ เอาอยู่ทางนู้นไม่ทันแล้วหมดแล้ว มาผิดห้องนะ
Has been caught.
ทำมาใช้ปืนเอาใช้ปืนที่เอายิงไปเลยยิงไปเลย กระบอกแป๊บเดียวจะเหลือไว้ทำไม นี่ของดีผมเจอแล้วนี่เลย มีถาดมะม่วงปะมีถาดผลไม้เปล่าไม่มีนะ เอาจับพร้อมแล้วจะไว้ต้องระเบิดแล้ว ตูม บูม โอ้ย คูก้าสายฮิวนี่แล้วครับ คิวของคูก้าสายฮิวไม่ใช่ละเอ้า ตายแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเอ้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เห็นนะเนี่ยเอ้า เรามาดู ว่าเจอรี่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจอรี่ หมาหมา หมาเลยนะ โอ้ยจะจับตรงนี้แหละเออลูกหมามาแล้วลูกหมามาแล้ว ลูกหมามาแล้วเร็วๆลูกหมามาแล้วจุ๊บ ลูกหมามาแล้วนะลูกหมาโอ้ยคุณเลยนะครับ ปุ๊บระเบิดตู้มอีกดิตู้มดิตู้มดิ เขาเหมือนเขาพยายามจับผมนะ ที่โดนปิดตาอยู่โอ้ เออตอนนี้ผมเสกเหรียญได้ถึงเวลาเสกเหรียญ ไป เพราะผมระเบิดได้ไงไปไปไปแตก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 สิวะขาแตกสิวะมันชนคอมเนี่ยคอมมันบังนะครับ ปุ๊บปุ๊บอะจุกอะจุกจุกจุกอะจุกจุกอะจุกหลอกจุกหลอกไป เหรียญตา แตกเลยไหมเหรียญตาเดียวเนี่ยเหรียญตาแตกมั้ง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องไม่ใช่อันนี้ ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วนะผมวางแล้วคุณ tom ผมวางนะครับขออนุญาตนะครับคุณ tom คุณ tom tom คุณโทรศัพท์ไปผมไปก่อนแล้วทีมเร็วๆทีม สู้ออกไปออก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 สวยจบ แล้วล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ20 นาที พี่ต้องให้ผมแล้วแหละนั่นไง เป็นขนาดนี้แบกขนาดนี้ ระเบิดไปแล้วเห็นนะ S S S เลยนะปกติ S S บวกนะ ตอนนี้ผมแบกจาก S S S เลยครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิป Tom and Jerry EP แรกครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ